กุ้งผัดพริกแกงมันมี story ไปดูกันนะครับผม ร่างกายต้องการกุ้งวันนี้ก็มาหาเพื่อนเขาพองอีกแล้วนี่เขาพองเขานำเสนอเลยกุ้งแชบ๊วยตัวใหญ่ๆแบบนี้เลยไปดูกันว่าครูเสือเขาจะเอาไปทำเมนูอะไร ไปดูกันนะครับผมพร้อมแล้วนะครับผมเราก็เริ่มกันเมนูง่ายๆนะครับสำหรับวันนี้ครูเสืออยากกินผัดพริกแกงกุ้งใส่ถั่วนะฮะคนอื่นเขาใส่ใบอ่าใบโหระพาใบกะเพราผมใช้ใบยี่หร่าครับหอมมากเลยนะครับผม น้ำมันเราไม่ใช้นะฮะเราใช้เป็นหัวกะทินะฮะนี่เลยครับใส่ลงไป นะฮะของเราใช้หัวกะทิบ้านเรามะพร้าวเยอะเราก็ใส่มากะทินะฮะเราไม่ใช้น้ำมันพืชไม่ใช้อะไรงั้นนะฮะ ใส่เครื่องแกงลงไป อ่า นี่ฮะ บอกแล้วผัดเหมือนกันแต่วิธีการทำไม่เหมือนกันแน่นอนครับผม อ่า นี่ให้เขาแตกมันนะฮะให้เขาแตกมันละลายให้ละลายให้หมดเลย นะฮะ นี่ ให้เขาแตกมันเลยครับผม อืมนี่เราจะได้สีสวยๆแบบนี้เลยนะครับ สาม กะทิของเราแตกมันเราใส่กุ้งลงไป นี่ผัดเลยนะฮะผัดกุ้งนะฮะไม่ต้องกลัวว่าจะเหม็นคาวนะฮะกุ้งเพราะเป็นกุ้งทะเลนะฮะอ่า ใส่กุ้งไปสักพักหนึ่งนะฮะ ใส่กุ้งลงไป นะฮะ สักพักนึงเราก็ใส่ถั่วลงไป ผัดให้เข้ากันนะฮะกุ้งถั่วนะฮะกุ้งถั่วแล้วก็พริกแกงนะครับผม นี่ กุ้งของเราก็จะเริ่มสุกแล้วตอนนี้ครับผม ถั่วของเราก็สุกประมาณครึ่งหนึ่งแล้วนะฮะกุ้งของเราก็เริ่มสุกแล้วนะครับผมก็มาปรุงรสกันนะครับผมอ่า ผงนัวครับผมผงนัวต้องใส่นะฮะอ่านะครับผม น้ำตาลนะฮะใส่ลงไปใคร สูตรไม่มีตายตัวอร่อยไม่ซ้ำจำไม่ได้นะฮะของครูเสือใส่น้ำปลาลงไป ผัดให้เข้ากัน นะฮะไม่ต้องชิมอร่อยแน่นอนครับผมนี่สูตรนี้ นี่ นี่ ผัดพริกแกงกุ้งของเรา ใส่ใบยี่หร่าลงไปตบท้าย อืมนี่ ผัดให้หอมๆหน่อยแล้วก็เอาขึ้นได้เลยนะครับผม พอได้แล้วเราก็ใส่กระทะ อ่าใส่กระทะแล้วมาใส่จานนะฮะ นี่ โอ้โห กุ้งผัดถั่วนะฮะ กุ้งผัดพริกแกงถั่วนะครับผมเพราะว่ากุ้งเยอะมากนะฮะ ไปก่อนนะครับนี่ครับสวยๆแบบนี้เลย